มือที่บ่าวยุทธปลูกปีหกสี่เนาะขันบ่มี ถ้าบ่ได้เริ่มปลูก บ่าวยุทธก็สิบ่มีปะยุงเป็นแถวนี่นี่พี่น้องเห็นบ่ ก็สิบ่มีป่าตะเคียนก็สิบ่มีมหาดมะค่าโมงแล้วก็มีไม้สักที่อยู่ด้านบน นะครับ หลายๆชนิดเลยปลูกต้นไม้นี่เป็นเป็นไม้เศรษฐกิจก็ได้หรือว่าเป็น ไม้บำเหน็จบำนาญก็ได้หรือว่าเป็นมรดกที่ส่งต่อให้ลูกให้หลานก็ได้ครับได้เบิดครับพี่น้องหรือว่าสิเพิ่ม ออกซิเจนเพิ่มหยังก็ได้ครับแล้วแต่เฮาสิเรียกขานได้เบิดครับ แต่ขอให้เฮาลงมือ ลงมือทำคือคำตอบลงมือปลูกพี่น้องต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดนะครับครูบาอาจารย์เมื่อได้บอกไว้ก็คือ ต้นไม้ที่เอาลงดิน สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวยุทธพาจ้วดครับวันนี้พาพี่น้องมาจดอยู่ที่สวนไร่นาป่าตาเสริฐครับพี่น้อง พาพี่น้องมา เบิงสวนป่าของบ่าวยุทธครับ นี่พี่น้อง เป็นป่าเก่าดังเดิมแล้วก็ป่าปลูกเพิ่มเติมใหม่เมื่อปี หกสี่ครับตอนนั้น ลงไปประมาณ สองพัน ต้น ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝน ผ่านความแห้งแล้งมาเหลือต้นไม้อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ก็ ต้นไม้หลายชนิดครับที่เฮาเอามาลงในช่วงปีหกสี่พี่น้อง ก็ถือว่าสถานการณ์ หรือว่า สิ่งที่มันผ่านมามันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า ต้นไม้ชนิดใดมันเหมาะกับดินทราย ต้นไม้ชนิดใดที่มันสามารถทนความแห้งแล้งได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ครับลงมือทำมือคำตอบ นี่พี่น้องก็ยังเหลือพะยุงครับที่สามารถทน ทนแรง นะครับแล้วก็มีมะค่าโมง ตะเคียนทอง ยางหน้าไม้สัก นะครับมหาด นี่ยังคงที่เหลือส่วนที่เหลือ หลายที่สุดก็คือ พะยุงกับตะเคียนทองพี่น้อง แต่ก็ตะเคียนทองเมื่อเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็เกือบบ่รอดพี่น้อง ที่บ่าวยุทธได้เจาะน้ำบาดาลขึ้นมาซอยนะครับ ก็ถือว่าเขาได้เรียนรู้เด้อพี่น้อง ว่าพื้นดินที่แห้งแล้งแผ่นดินทราย บางครั้งเขาตอนเขาปลูกเขามีความคาดหวังว่าสิเป็นป่าที่สวยงาม แต่พอลงมือทำแล้วคำตอบมันเคยให้เขาได้เรียนรู้ แล้วก็มื้อนี้ครับ ปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หกสี่หกห้าหกหกปีนี้ได้กล้าพันธุ์ใหม่มาจากศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้จังหวัดมหาสารคาม นะครับทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ต้น ปลูกเป็นมือที่สี่พี่น้องเสร็จแล้วครับ ปลูกเป็นวันที่สี่ เรียบร้อยแล้ว นี่ เอามาแซมกับรุ่นพีนี่ครับ สี่มือพี่น้องปลูกด้วย ความปราณีต ปลูกด้วยความระมัดระวัง อย่างที่บอกครับพี่น้องได้กล้าพันธุ์มาบัดที่นี่ดินที่เพิ่นเอามาเป็นเพาะปลูกนี่เป็นดินทรายครับ พอดินทรายปุ๊บนี่ มันบ่จับโตพอบ่จับโตปุ๊บหรือว่าพูดง่ายๆว่าคันเอาน้ำ เขาเรียกว่ามันมันมันซึมน้ำซึมได้รวดเร็ว แล้วก็แห้งแห้งเร็ว บ่าวยุทธก็ก้อนที่ปลูกก็เอาไปน้ำหดสะก้อนครับก็ถือว่า จับโตในระดับหนึ่ง แต่บัดนี้มีการแก้ไขสถานการณ์ด้วยพี่น้อง นี่ครับไม้แดง มีการแก้ไขสถานการณ์คือ อ่าบ่ได้เอาถุงออกตอนเอาถุงออกนี่คือรู้สึกว่ามันแตกดินมันบ่จับกัน ก็เลยบ่บ่เอา ถุงออกแต่ว่ามีการปาดก้นถุง นี่ครับไม้แดงครับนี่ มีการปาดก้นถุง เพื่อเป็นการลด ลด ผลกระทบกับระบบราก ของต้นไม้เพื่อที่สิเขาสิได้ยึดเกาะกับดิน บ่ได้มีผลกระทบกระเทือน ก็สิให้เขาได้ เจริญเติบโตหรือพุ่งเลยนะครับก็ถือว่าเป็น อีกวิธีหนึ่งพี่น้องที่พี่น้องมิตรสหายสายเขียวมักที่ใส่นะครับผมในการปลูกต้นไม้ นี่ สี่มือพี่น้องล่าแป้งแซงเลย ล่าเมื่อยแต่ว่าก็มีความภาคภูมิใจครับ ที่เฮาได้เพิ่มป่าลงใน สวนของเฮาซึ่งเฮามีความตั้งใจไว้ นะครับ ไม้ที่เอามาลงเพิ่มก็คือมีมะค่าโมง นะมีประดูป่ามีไม้แดง นะมีไม้สัก มียางนา นะครับ แล้วก็ มี ขะเมา นะครับ หมักเมา แล้วก็มีแค่แค่ปลา นะครับก็ถือว่าเป็นการซ่อมแซม ให้กับ ปลาของเฮา กระสู่กันต่อไปพี่น้อง เยี่ยงว่าล่ะครับผมหน้าที่ของเฮาก็คือ เอาเขาลงดินให้โอกาสเขา นี่พี่น้องใหญ่อย่างหน้า ให้โอกาสเขาได้ลงดินแล้ว ส่วนหน้าที่ของเขาก็คือเจริญเติบโต ถือว่า เฮาก็ได้ทำหน้าที่ เนาะดูแลรักษาเป็นป่าได้พี่น้องนี่เป็นป่านี่เดี๋ยวสิพี่น้องว่าโอ้ยคือหกแถบเบ้ายุทธว่าสิว่าล่ะ เฮ็ดแบบวันนาเกษตรพี่น้องกับเนาะปลูกป่ากับบ่ต้องไปดูแลเพราะว่านี่คืออินทรีย์วัตถุทั้งเบิดนี่พี่น้อง ที่เป็นหญ้าเป็นดอกอย่างต่างๆนี่เป็นวัชพืชต่างๆนี่คือปุ๋ยได้พี่น้อง เป็นอินทรีย์วัตถุชั้นดีเลย เขาสิมีอายุของเขาครับบ่ต้องเป็นห่วง แหวกแหวกออกปลูกเลย ปลูกแล้วเขาก็สิรักษาความสมดุลเองส่วน พืชอินทรีย์วัตถุหมู่นี้นี่พี่น้องเขาก็สิมีอายุของเขา มื้อนึงเขาเติบโตเขียวก็กลายเป็นคุ้มดินในเฮาบ่ต้องไป หาฟางหาหยังมาให้มันยากเลย นะครับพวกหญ้าพวกหยังต่างๆนี่ หลังจากที่เขาเบิดอายุแล้วเขาก็สิตายเพราะตายปุ๊บกลายเป็นพืชคุ้มดินกลายเป็นอินทรีย์วัตถุ คุ้มหน้าดินในเฮาเพิ่มแร่ธาตุ สารอาหาร <laughs> เพิ่มสารอาหารให้กับต้นไม้เฮา ต่อไปครับ บ่ต้องไป ได้หญ้าท้ายเสียหญ้ายาก ก็ถือว่า สำเร็จไป หนึ่งพันสองร้อย ต้นนะครับด้วยมือของบ่าวยุทธกับแอดมินเองพี่น้องจวดๆเลย ปลูกโดยความปราณีต มือนั่น นะพี่น้อง มือที่บ่าวยุทธปลูกปีหกสี่เนาะขันบ่มี ถ้าบ่ได้เริ่มปลูก บ่าวยุทธก็สิบ่มีปะยุงเป็นแถวนี่นะพี่น้องเห็นบ่ ก็สิบ่มีป่าตะเคียนก็สิบ่มีมหาดมะค่าโมงแล้วก็มีไม้สักที่อยู่ด้านบน นะครับ หลายๆชนิดเลยกสิบ่มีพี่น้องเนี่ยเห็นบ่พะยุงครับ กสิบ่มีแต่ว่ากับมื้อนี้คือกันครับมื้อนี้บ่าวยุทธได้ลงต้นไม้ หนึ่งพันสองร้อย ต้นนี่ มื้อนี้ให้โอกาสให้โอกาสเจ้าของให้โอกาสต้นไม้ วันข้างหน้ามื้อนึงเขาก็สิเติบโตขึ้นมา ก็บ่ฮู้ล่ะพี่น้องว่ามันสิจักเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าเฮา เฮามีความตั้งใจ เออ เพิ่มปอด ให้กับโลกใบนี้ นะครับผมแล้วก็เพิ่มป่า ป่าส่วนตัวนะก็แล้วแต่ผู้ใดสิมองล่ะพี่น้องว่าการปลูกต้นไม้นี่เป็นเป็นนี่ยังก็แล้วแต่ครับเช่น เป็นไม้เศรษฐกิจก็ได้หรือว่าเป็น ไม้บำเหน็จบำนาญก็ได้หรือว่าเป็นมรดกที่ส่งต่อให้ลูกให้หลานก็ได้ครับได้เบิดครับพี่น้องหรือว่าสิเพิ่ม ออกซิเจนเพิ่มหยังก็ได้ครับแล้วแต่เฮาสิเรียกขานได้เบิดครับ แต่ขอให้เฮาลงมือ ลงมือทำคือคำตอบลงมือปลูกพี่น้องต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดนะครับครูบาอาจารย์เมื่อได้บอกไว้ก็คือ ต้นไม้ที่เอาลงดิน นะครับมือนั่นนะมันก็สีง่ายเอง <laughs> ห้อยถุงพี่น้องเพื่อ หนึ่งพันสองร้อยต้นปลูกสี่มือพี่น้องเอ้ยมึง ภาคภูมิใจ มันนี่ก็มีการแต่งกิ่ง สางกิ่งออกน้ำ กระดูดีครับ เนี่ยเป็นแถวเลยพยุงนี่เยอะ ทนแรงดีครับ ทนแรงดีกับหมอกับดินทรายน้ำส่วนข้างๆก็เป็นตะเคียนทอง ยางหน้านี่ก็ ตั้งโตอยู่พี่น้องพยายามอยู่พยายามยางอย่างหน้ามันหมักน้ำเนาะเขากับพยายามต่อสู้ ส่วนมะค่าโมงนี่โตซ่าแต่ว่าขันได้ตั้งล่ำแล้วนี่ก็ขึ้นดีพี่น้อง ปดูปลานี่ของบายุนี่รู้สึกว่า ช่วงแรกๆขึ้นดีพี่น้องหลังจากนั้นมามันเริ่มตายเนี่ยเห็นบ่ครับที่เป็นเดินนี่ ตาย ได้เสริมได้เพิ่มไหม นะครับ ฟังด้านบุญพี่น้องเป็นปลาไผ่สร้างมนครับ มีพี่น้องหลายคนก็เลยติดตามอยู่ ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีครับอาจสิบ่ท่านได้ สวยงามขนาดใดแต่ว่าเขาก็เริ่มตั้งตัวได้แล้ว นะครับปลูกพร้อมกันเอ้ยปลูกที่หลังครับ ปลายปลายปีหกสี่อ่า นะพี่น้อง นี่ครับ กับแบ่ง โซนในการปลูกต้นไม้ไม้ป่า อ่า กับไม้ผลก็แยกกันพี่น้อง แล้วส่วนไม้ที่เติบโตเร็วว่าอยู่กับปลูกแยกออกมาต่างหากก็คือ กฐินเทพาครับมื้อนั้นเอามาเก้าสิบต้นปลูกก้อนพี่น้อง ติดเบิดทุกต้นครับ เก้าสิบต้น เป็นกฐินเทพา ให้เบิ้งกันพี่น้องคนสองต้นใหญ่ๆเห็นบ่ครับเนี่ย เติบโตเร็วมากนะครับกฐินเทพานี่แนะนำพี่น้องเด้อปลูก ตาม หัวไหล่ปลายหน้าเลยว่าปลูก ไว้ในส่วนใดก็ได้เพราะว่ามัน เอาไปใส่งานได้เร็ว นะครับ นี่ครับเมืองไห้เมืองกฐินเทพานั่นพี่น้อง หรืออาคาเซียนั่นนะใบใหญ่ๆนี่ ส่วนด้านนี้สิเป็น มหาดกับยางหน้านี่ครับยางหน้า ก็เริ่มเติบโตส่วนปลานี่ มันตายพี่น้องก็เลยแซมด้วย กฐินเทพานะครับส่วนนี้ แล้วก็มาฆ่าโมงก็มาเสริม โชคดีพี่น้องเมื่อวานนี่ปลูก ถ้าปลูกแล้วแต่เมื่อวานนี่คือสิดีครับ แต่ว่าปลูกสองคน พันสองร้อยต้น ปลูกหมู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยดีค่ะครับพอปลูกเสร็จปุ๊บตอนเย็นฝนลงครับ สร้างความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นให้ครับ ต้นไม้ดีใจว่าสันเลย บ่าวยุทธก็ดีใจครับเห็นต้นไม้ เพิ่นได้ นะได้ลงดินแล้วเพิ่นก็ได้ได้น้ำจากเทวดาเทวดาเพิ่นก็สิเห็น ความตั้งใจของเฮา <laughs> เพิ่นก็รดน้ำ นี่มะขามม่วงปลูกสองเลยได้พี่น้อง ที่สังเกตว่า งวดนี้สิปลูกสอง ปลูกสองต้นปลูกคู่เลย ที่ไม่กลัวพี่น้องย่านมันบ่เกิดเพราะว่าทดสอบแล้ว เจอสภาพฝนแรงนี่ มันก็ มันก็ตาย ก็เลยต้อง ปลูกให้ไม่เป็นคู นี่พี่น้องโอ้หลังจากปลูกมาเริ่มแตกยอดขอนี่ให้พี่น้องเห็นเด้อนี่ นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่นี่นี่แตกยอดแล้วนี่ นี่ครับ นี่แหละพี่น้องเขาให้โอกาสเขา ให้โอกาสเขาลงดินหมู่บ้าน ข้างๆกันกับกฐินเทพาเลย เขาก็เริ่มแตกยอดแล้ววะนี่ไหม นี่เขาก็ดีใจเด้ เห็นการ เปลี่ยนแปลงของเขาเขาก็ดีใจ นี่ครับ ป่านี่ส่วนนี้สิเป็นกฐินเทพาเห็นแต่ยอดพอวอไปแหวกขึ้นพี่น้องพ่นปลายหญ้า บ่ต้องห่วงครับ หญ้าบ่ต้องห่วงนี่คือ อย่างดีเลยพี่น้องแห่งหกแห่งดีครับปลูกไปเลย เดี๋ยวเขาก็สิ แซงเองเขาก็สิแซงหญ้าเองพวกหญ้ามื้อนี้บ่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวมื้อนี้เขาก็ตายไป นี่ ส่วนด้านบนด้านบน ด้านบนก็ปลูกแล้ว มือแรก ก็มือที่สองปลูกด้านบน อีกสองมือปลูก ด้านล่างครับ แถวบน อันนี้สิเป็นแถวล่างเป็นป่าเนี่ยครับแบ่งโซนส่วนป่าด้านบนที่เป็นป่าไผ่ ป่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปยางเมืองยังน้อย ปลูกแล้วแล้วก็ ชื่นใจปลูกแล้วแล้วก็มีความ อ่าอิ่มอกอิ่มใจพี่น้องเออมีมะฮอกกันนี่น้ำ นี่พี่น้องไม้แดง อันนี้ปลูกเมื่อ สองวันที่แล้ว เนี่ยเขาก็เริ่มซืนได้พี่น้อง เขาก็เริ่มซืน อย่างเจ้ามะฮอกกันนี่เขาก็เริ่มซืนละ ปลูกในป่าไม้สักก็จะไปปลูกแซมดานพุ่น มะฮอกกันนี่ก็ถือว่าซืนหลาย ซืนหลายซืนดีนะครับนี่ นี่นะครับป่า สร้างป่า คือยังพอเลี้ยมเพิ่นก้าวไว้พี่น้อง สร้างป่าคือการสร้างปัจจัยสี่ นะครับตามครูบาอาจารย์ตามปราชญ์ ที่เพิ่นแนะนำ ได้เรียนรู้มากอะเอามาปรับใส่ครับพี่น้อง เมื่อยๆจากเห็นงาน เนาะขับรถมาจากพัทยากับแลนมานอนหน้ามาเบิงสวนก็มีความสุขเลยพี่น้องมาเบิงการเติบโตของต้นไม้นี่ ที่ต้นเห็นใหญ่ๆนี่คือต้นปลูก ตอนปีหกสี่ครับ ที่ลงเหลือลงเหลืออยู่ ไม้สักก็ยังลงเหลือหลายอยู่พี่น้องก็ถือว่าทนแรงได้ดีพี่น้องผู้ใดที่ อยากปลูกป่า ดินทราย ไม้สักกับนาปลูกครับ ปลูกหลายๆชนิดร่วมกันพี่น้อง พะยุงกับนาปลูก ครับ แต่ว่าได้กินเห็ดไปบ่าวยุทธได้กินแล้วได้พี่น้องเพราะว่าบ่าวยุทธมีป่าดังเดิมเลยอยู่น้อยนึงครับซึ่งบ่ได้ถือ ถากถาง เห็ดไฮเห็ดหน้าเนาะ ก็มีส่วนห้าต่างหากอันนี้ไฮนี่สิเป็นไฮมั่นดังเดิม นะครับได้กินเห็ดอยู่ครับ มีเห็ดนาแลนาขาวเห็ดนำหมาก เห็ดทาน เห็ดนาขาว <laughs> เห็ดละโงกว่าท่านได้ออกพี่น้องเห็ดปวกออกแล้วนะครับ เห็ดละโงกกับสิทาตะเคียนทานี่แหละทายางหน้านี่แหละ นี่ แหวกแหวกงาออกกับปลูกสิเลยพี่น้องนี่เห็นบ่พอปลูกแล้วเนี่ยมาฮอกกันนี่ก็ แหวกแหวกงาของสิห้อยฝนตกใส่ก็ เป็นเขาก็สิดีใจนะพี่น้อง นี่ตะเคียนทองช่วงนั้นที่ มันแรงหลายพี่น้องตะเคียนนี่มักน้ำเด้อพี่น้องเด้อ จังไดก็ได้ เวลาปลูกกะเรียนรู้ชนิดของใหม่น้ำ ก็ดีครับมันสิได้บ่ต้อง เสียใจ <laughs> จะได้มีกำลังใจเรียนรู้เรื่องใหม่น้ำก็ดี ครับส่วนมะฮอกกานี่นี่ ขันได้พุ่งแล้วสิงามมาคักได้พี่น้อง ช่วงนั้นบ่าวยุทธช่วงหนาแรงสงสารต้นไม้ นี่ครับตะเคียนทองนี่ มึง ก็เลยได้เจาะน้ำบาดาลเพิ่มดึงน้ำขึ้นมาซอยถือว่าเอาทันอยู่พี่น้อง แต่ว่ายอดนี่เริ่มเริ่มตายบ่าวยุทธก็เลยตัด ตอนน้ำบาดาลขึ้นมา ตรงนี้ก็ปลูกแซมไม้เบิดแล้วพี่น้องเป็นประดูป่าเป็นมะค่า นะครับแล้วก็ในร่องตรงร่องนี่ ก็สิมีการปลูก ดอกกระเจียวด้วยพี่น้อง นี่แหละข้างอาหารเขาก็ได้กินมองนี่แหละปัจจัยซี่ยังที่พอเรียมว่าอาหารเขาได้อยู่นี่ ดอกกระเจียวพี่น้อง <laughs> อีแม่เราขายผุนดิมันธรรมดาเด้ดอกละบาทผุนดิ อันนี้เป็นกระเจียวแดง เพชรน้ำผึ้ง ปลาคาสีอยู่ด้านพุ่น แล้วบายุได้มาอีกนะครับเป็นกระเจียวขาวเอามาเพิ่มอีก หลายอยู่ครับ เป็นพืชตระกูลหัว เอามาไว้น้ำกันนี่แหละพี่น้อง ปลูกป่าเราต้องมีสมุน นั่นก็คือสมุนไพร เน็บไปพร้อมครับเบื้องดอกกระเจียวขึ้นเต็มเลยพี่น้อง นะ นี่ อันนี้เป็นป่าดังเดิมไม่ป่าดังเดิมป่าปลูกปีหกสี่นะ ยังสี่ก็เอามามาแซมน้ำเนี่ยบายุดก็เอามาแซมนี่หมอกกันนี่ก็มาแซมพร้อม มะเขือก็อยู่น้ำกัน ตะเคียนทองก็อยู่น้ำกัน ขยับมากเลยแม่นมีดอกกระเจียวกองอยู่นี่เบิด อันนี้แถวนี้ปลูกกระเจียวไหมปลูกอีหลอกดอกกระเจียวไหม กำลังแตกขึ้นมากกันกระหลายครับ กับเพี้ยนสางไปน้ำกันพี่น้อง ครับถือว่า ลงมือทำมือคำตอบค่อยๆเฮ็ด อันปีหกสี่บ่าวยุทธบ่ได้เฮ็ดกับบ่มีเลยเนี่ยเนี่ยไม้สังนี่ก็ได้ชื่นชมอยู่นี่พี่น้อง นะบ่สังก็สิเป็นป่า มันหล่นๆที่บ่ได้ เฮ็ดอีหยังเลย เนี่ยก็ถือว่า ชื่นชมถือว่าได้ดีใจถือว่าได้ เออนัง เป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันให้เขาได้สานต่อปลูกต่อไป นะครับ นี่แปลงที่สองก็ปลูกเพิ่มเติมอีก นะครับ เอาพี่น้องเป็นกำลังใจให้มิตรสหายสายเขียวทุกท่านพี่น้องที่มักปลูกป่าหรือว่า พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ อ่าเป็น เอฟ ซี ของบ่าวยุทธพาจ้วด นะครับช่วงนี้อาจจะอยู่สวนโดนในจังน้อยพี่น้องเพราะว่า ปลูกต้นไม้ให้มันแล้วนะครับเดี๋ยวสิพา จังคอยสิพาพี่น้องไปเยี่ยมชมสวนของ อ่าแปลงหลายๆแปลงที่ยังรอให้บ่าวยุทธได้เข้าไปเยี่ยมแล้วก็เก็บภาพความ สวยงามภาพความทรงจำมาฝากพี่ตอนน้องของ เอฟ ซี แล้วก็ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาการปลูกป่า หนึ่งพันสองร้อย ต้นในการปลูกแซมปลูกเสริมมาให้พี่น้องเบิ่งถือว่าสำเร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับแรงใจครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ